สวัสดีครับแฟนคลับช่องไทยสารคามพาเพลิน สารบันเทิง วงการหมอรำมาฝากทุกท่านนะครับ สวัสดีครับทุกๆคนมาอัปเดตเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยนะครับ ทีมงานหมอลำใจเกินร้อย เมื่อคืนทำการแสดงอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีก็รำเรื่องฮอยพิศวาสอำนาจกามคุณ ซึ่งปีนี้ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยก็จะรำสองเรื่องนะครับ นั่นก็คือเรื่องพระอภัยมณีแล้วก็เรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง การพัฒนาของบอสบอยที่หยิบการแสดงนะครับลำเรื่องต่อกรนี้2เรื่องใน1ฤดูกาล เพื่อที่จะมีการปรับเปลี่ยน เพราะว่าบางครั้งเนี่ยไปอำเภอหรือว่าไปจังหวัดเดียวกันนะครับ ถ้าลำเรื่องเดียวกันทั้งหมดมันก็อาจจะดูแล้วอาจจะซ้ำกัน ดังนั้นก็ เป็นทางเลือกของทั้งเจ้าภาพ แล้วก็เป็นทางเลือกในการบริหารจัดการของหมอลำใจเกินร้อยบอกเลยว่าสุดยอดนะครับแอดมินก็อยากจะเห็นหลายๆวงปรับปรุงแบบนี้เหมือนกันนะครับ เพราะว่าลำเรื่องเดียวบางครั้งมันก็คนชมบ่อยๆ มันก็อาจจะ ขาดอรรถรสนะครับ หรือว่าเล่นใกล้กันนั่นแหละ สำหรับหมอลำใจเกินร้อยปีนี้ก็เลือกที่จะลำ2เรื่องนะครับ สุดยอดนะครับ และนี่ก็คือการบริหารจัดการ บอสบอย เดี๋ยวไปดูไปชมบรรยากาศบนเวทีนะครับ ก่อนที่จะลำเรื่องในช่วงโชว์ของบอสบอยแบบน้ำจิ้มน้ำจิ้มนะครับ
เหตุผลร่วมสร้างกันมาในทางพักดีจังได้พอจากพี่น้องคนดีแต่พี่วันนาหัวใจแพ้พังหลายครั้งก็มีน้ำตาย้อนเจ้านี่ละวะปาดน้ำตาโลคอยความจำแก้มอำทำจ้าจะกีไปดีอยู่ใส่ว่าจะเจอแฟนชายยอดดวงใจของอายคนนี้สัญญาตั้งใจรักคนอายขอคนดีตลอดไปชาตินี้ทั้งชีวิตขอห่วงเคียง นอน คำก่อนผู้คำก่อนไม่ดอกบ่ซ้อนขึ้นไปไหนสาธุเด้อคอยเป็นทางให้แก่แฟนเป็นดีไอ้ที่ให้ขอความรักนั้นเป็นพลังให้กันและกันตัวกันและเดินเชิญพ่อป้าลงมาติดตามหากจะมีความจำให้ดีเลยสู่อาย เอิ้นว่าเป็นเทือสุดท้ายเอิ้นว่าเป็นเทือสุดท้ายบ่มีความหมายแนวไหนที่มาพังลายอยากทิ้งทำลายแต่รักสลายอีกครั้งให้มันให้แจ้งสายแดงแฟนไอ้ที่รักอย่าตีหรือว่าจะฟังฝากความหวังเอาไว้กับ ให้คือหนทางยังดูกับเขียนน้อยให้หวานคือโบอยบ่ทิ่มแดงแดงใบ ให้ฮักชั่วนิรันดร์การคู่กันไปนานนานบ่ว่าสิเป็นชาติใด ฮักเจ้าเป็นคนสุดท้ายอันแม่นอายตายกับบ่ตายกับนา หักกันก็อย่าให้ทางอย่ารักก็อย่าให้ทางเป็นทางลูกชายเป็นทางทองหักในน้องกับพ่อทอหักเจ้าหักเจ้าน้องหักเจ้าหักเจ้าจะมีเต่าให้ของไว้บาทหัวใจเอาไว้แต่ปล่อยผู้ครองกับรักกัน หากคนคนดี อีหลีเด้อโอ้โอ้เออ สวัสดีครับ
ส่วนค่ำคืนนี้นะครับในวันที่ 30 ทีมงานหมอลำใจเกินร้อยก็จะไปทำการแสดงอยู่ที่โคราชนะครับ <laughs> กลับมาโคราช อีกครั้งสำหรับในช่วงจังหวะที่อยู่ยาวๆนะครับทีนี้ก็อำเภอโชคชัยบอกเลยว่า ปีนี้บอสบอยนะครับได้มาโคราชนี่บ่อย เลยนะครับก่อนหน้านี้ก็ยาวๆก็ฝากแฟนคลับด้วยก็อย่าลืมไปติดตามให้กำลังใจทีมงานหมอลำใจเกินร้อยทุกๆคนนะครับอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และนี่คือนำบรรยากาศแล้วก็มาอัปเดตงานทีมงานหมอลำใจเกินร้อยให้แฟนคลับได้ทราบกันนะครับ